เที่ยวในกรุงเทพใช้เงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดถึง category ของการเที่ยวกลางคืนแบบจริงจังนะคะ ก็จะบอกก่อนอีกเช่นเคยว่า Namwarn เป็นเที่ยวแบบสายฝอนะคะ ก็คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าสายฝอก็ได้ แต่เราอยากเรียกเอง เพราะว่าไปในที่ที่แบบมีชาวต่างชาติเยอะนะคะ ก็ ใน category นี้ก็จะเป็นพวกบาร์กับพวกคลับนะคะ ที่ Namwarn เคยไปเนาะในกรุงเทพ จริงๆถ้าเกิดว่า คนไทยเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นทองหล่อเอกมัยใช่ไหม ก็จริงๆดีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นที่ Namwarn ไปเนาะ ถ้าเราแบบดื่มเยอะอะไรเงี้ย เราก็จะจ่ายเยอะขึ้น หรือว่าถ้าเกิดไปกันเป็นกลุ่มเนาะ Namwarn ก็ ไปกันประมาณ 5 คนอย่างเงี้ย บิลมาก็คือโต๊ะนี้ 10,000 ก็จะตกคนละประมาณ 2,000 อันนี้ก็จะเป็น ระดับการเที่ยวแบบ เลเวลปานกลางเนาะ คือเราก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น มันก็มีนะที่บางโต๊ะแบบหลายหมื่นไปจนถึงแสนก็มี แต่อันนี้ไม่ใช่เรานะคะ ก็ ในทองหล่อเอกมัยเนาะก็มีคลับ ก็มีบาร์ดีๆหลายหลายที่เลย Namwarn เคยไป โอ้ จริงๆจำชื่อไม่ได้ เป็นคนที่ ชอบจำชื่อร้านไม่ได้ น่าจะมีหนึ่งในนั้นน่าจะมีเดโมก็เคยไป แต่ว่าตอนนี้ก็เดโมไม่ใช่แนวแล้วนะคะ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วเนาะ ให้น้องๆเขาไปกันละกันเนาะ แล้วก็จะมีแบบเป็นแนวแบบ บาร์นั่งชิลอะไรอย่างงี้ เป็นเครื่องดื่มค็อกเทล ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องดื่มค็อกเทลใช่ไหม บาร์ก็ ถ้าเกิดว่าไป จริงๆก็ไม่ใช่แค่ที่เอกมัยทองหล่อนะ Namwarn ก็เคยไปที่ซอย 11 ด้วยสุขุมวิทนะคะ ก็จะเป็นบาร์แบบ ถ้าเกิดใครเป็นเจ้าถิ่นแถวนั้นนะคะ ก็จะรู้แหละว่าเป็นออสการ์ ถ้าเป็นคลับก็จะเป็นฮาวาน่า หรือไม่ก็เลเวลเนาะ ไม่รู้ว่าปิดหรือยังนะคะ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ Namwarn อยู่ออสเตรเลียนะ แต่ว่าแบบตอนไปเที่ยวก็สนุกเลย แล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย ไปกับแฟนด้วยบางที หรือว่าไปกับแบบเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆ บางทีเที่ยว Namwarn ก็รู้สึกว่าชอบเนาะ เพราะ Namwarn อะเป็นคนชอบแบบ connect กับคนอื่นอยู่แล้ว บางทีก็ไม่ค่อยได้ connect กันเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินแล้วก็แบบเมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็เฮฮาเนาะ range ราคาของคลับบาร์เนาะ ถ้าเกิดเป็นคิดเป็นดื่มๆอะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แก้วละ 300 ถึง 400 บาทประมาณนี้ รวมบวกๆแล้วเนาะ ก็คือ VAT กับ Service Charge ก็ คืนนึงอาจจะดื่มได้ประมาณ 3-5 ดื่มอะไรเงี้ย จริงๆถามว่าดื่มได้เยอะกว่านี้ไหม ดื่มได้เยอะกว่านี้ แต่ว่า เรามี budget ในใจว่า อย่าเกิน 1,500 อย่าเกิน 2,000 อะไรเงี้ย ก็เป็นการดื่มแบบมีความรับผิดชอบเหมือนกัน ภูมิใจในตัวเองมากนะคะ ใช่ หรือว่าบางทีนะคะ ถ้าเกิดเราแบบว่าโชคดีหน่อยเนาะ ถ้าเกิดตอนโสดก็อาจจะมีแบบคนซื้อ drink ให้ อุ้ย อะไรอย่างงี้ หรือว่าถ้ามีแฟนแล้ว แฟนก็จะแบบ support ก็จะแบบ น่ารัก ซื้อเครื่องดื่มให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไปกับเพื่อน เราออกเองก็จะประมาณนี้เนาะ แล้ว category สุดท้ายก็คือจะเป็นแบบพวก Party Animal คือถ้าเกิดว่าเป็น อีเวนต์เขาก็จะมีแบบการซื้อบัตรเข้างานก่อน อีเวนต์ที่ Namwarn ไป Namwarn เคยไปของ Mustache นะคะ เป็น ถ้าเกิดว่า search น่าจะขึ้นเลย เป็นแบบเขาจัดอีเวนต์หลายแนว แล้วก็หลายสถานที่ Namwarn เคยไปอีเวนต์ที่เป็นแบบ Halloween party คือสนุกมาก ถามว่าชอบไหมชอบเลยเนาะ ตอนนั้นที่ Namwarn ซื้อบัตรน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะคะ แล้วตอนเราเข้าไปแล้วก็ คือมีการแบบเปิดขวดและ เราก็จ่ายไปแล้วในบัตร แต่ว่ามันก็ไม่พอหรอก เพราะว่าโต๊ะหนึ่งก็ยืนกันหลายคน เราก็ซื้อเครื่องดื่มแยกอีก ก็ตกประมาณอีก 1,500 รวมๆแล้วถ้าเกิดเราไปอีเวนต์ตอนกลางคืนก็จะหมดประมาณ 3,000 ถ้าไปต่อที่อื่นอีกก็คิดเพิ่มไปอีกอะไรอย่างงี้ แต่ว่านานๆทีก็สนุกนะคะ ตอนที่เป็น Halloween party ตอนนั้นก็คือแบบทุกคนก็ใส่ชุด เป็น Halloween costume แหละ ก็จะมีแบบว่าแม่มด หรือว่าจะมี Harley Quinn อะไรอย่างงี้ จะเป็นโจ๊กเกอร์ จะเป็นแบบว่า character ต่างๆ มันก็สนุกดีเฮฮานะคะ ตอนนี้ถามว่า ทำอย่างนั้นอยู่ไหม จริงๆก็ยังไปอีเวนต์อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไปบ่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรามี การโฟกัสอย่างอื่นที่เราสนใจมากกว่าที่แบบจะ ไปดื่มหรือไปเที่ยว โดยส่วนตัวนะคะ Namwarn ไม่ได้เป็นคนชอบดื่มขนาดนั้น คือ ถ้าเกิดว่า ให้ดื่ม แบบ เป็นประจำไหม ก็ไม่ได้ดื่มเป็นประจำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัวเองเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ดื่มนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลย ก็รู้สึกว่าจริงๆชอบไปแฮงเอาท์ดื่มก็คือแบบ มันเหมือนไปแล้วก็ดื่มหน่อยอะไรอย่างงี้ก็โอเค แต่ถามว่าไม่ดื่มได้ไหม ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้เป็น 3 แคตตากรีที่มาเล่าให้ฟังในเรื่องการ ใช้เงินในการเที่ยวกลางคืนในกรุงเทพนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่องกาแฟดีกว่าว่าแบบ กาแฟในกรุงเทพในใจกลางกรุงเทพนะคะ โดยเฉพาะสุขุมวิทตอนต้นราคาประมาณไหน Namwarn ไม่ใช่คนกินกาแฟแบบ มากขนาดนั้น แต่ว่าเราก็เคยไปลองร้านกาแฟหลายๆร้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ราคามันก็แรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ